เล่นไม่ค่อยเก่ง ยิงใครไม่ค่อยตาย แบบนี้จะมีเพื่อนมาเล่นด้วยไหมนะ แต่เอ๊ะทำไมถึงเป็นเราทุกครั้งที่คอยชุบชีวิตเพื่อน เวลามีศัตรูมาเราก็มักเจอเป็นคนแรก
เพื่อนมันมาแล้วซ้าย
เราก็บอกทิศศัตรูได้เหมือนกันนะ หรือบางทีสาย support อาจเป็นสิ่งที่เราทำเพื่อทีมได้ ใครอยากเป็นสาย support แบบจริงจัง จะต้องใช้ตัวละครอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
ตายจ้า
คลิปนี้จะพูดถึงวิธีที่ทำให้เราเป็นสาย support ที่ดี ตั้งแต่การเลือกไอเทม การเลือกคู่หู ไปจนถึงการเลือกใช้ตัวละคร
Okay.
สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะที่พี่ได้บอกว่า ถ้าใครอยากดูสายคอมโบที่เหลือให้มากดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 8,000 ไลค์ และน้องๆก็จัดให้พี่จริงๆค่ะ 20,000 กว่าไลค์แล้วนะ ขอบคุณมากค่ะ ครั้งนี้ที่พี่เลือกมาก็คือทักษะสาย support นะคะ ถ้าใครอยากดูคอมโบที่เหลืออีกเนี่ยก็มาช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 8,000 ไลค์เหมือนเดิมค่ะ จริงๆแล้วตัวละครใน Free Fire เนี่ยก็มีให้เราได้เลือกใช้อย่างมากมายตามความถนัดของแต่ละคน ซึ่งเราก็อาจจะเป็นอีกคนนึงที่อาจไม่ใช่คนเล่นเก่งอะไรมาก แล้วก็ไม่ใช่สายบวก แต่เราก็อยากช่วยเพื่อนร่วมทีม สาย support จึงเป็นทางเลือกที่ดี และก็ยังเป็นตำแหน่งที่สำคัญในทีมอีกด้วย เพราะหากทีมมีกองหน้าที่แข็งแกร่งเพียงใด แต่ข้างหลังไม่แข็งแรง ก็อาจทำให้แตกหมดตี้ แต่ถ้าในทีมมีใครสักคนที่คอยรับหน้าที่เป็นสาย support ในขณะที่สายบวกได้เสียชีวิตจากศึกสงครามนั้น ก็ยังมีสาย support ที่จะคอยเป็นความหวังของหมู่บ้าน
ขอโทษนะ ไปแล้ว
และยังเป็นคนที่แบกรับความกดดันรวมถึงโชคชะตาและคะแนน rank ของเพื่อนๆทั้งทีม ฉะนั้นสาย support ควรจะไปประจำตำแหน่งอยู่กองหลังทางปีกขวา จริงๆ แค่อยู่ข้างหลังตรงไหนก็ได้แหละ แต่พูดปีกขวาให้มันดูเท่เฉยๆ เพื่อคอยมองตำแหน่งศัตรูในมุมมองที่กว้างกว่า จะได้บอกตำแหน่งของศัตรูให้กับสายบวกได้เตรียมตั้งรับ และยังคอยช่วยยิงโคบระหว่างที่สายบวกกำลังเข้าชาร์จศัตรู แต่ทั้งนี้สาย support ก็ไม่ควรจะทิ้งระยะห่างเกินไป เพื่อเวลาสายบวก down จะได้ตั้ง ice wall และชุบชีวิตได้ทัน พูดมาถึงขนาดนี้แล้ว ทุกคนคงเห็นความสำคัญและความดีงามของสาย support เราจะเป็นสาย support ที่ดีต้องทำอะไรบ้าง มาเริ่มตั้งแต่ก่อนเข้าเกมด้วยซ้ำ ใช่ นั่นก็คือข้อ 1 การเลือกใช้ไอเทม ถึงจะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ แต่ก็สำคัญ อย่างเช่นนาฬิกาเรดาร์หรือนาฬิกาเบนเทน ขอแค่ใครสักคนในทีมใส่ไปคนเดียวก็พอแล้ว เพื่อให้เรารู้ถึงเส้นทางของเครื่องบิน
Okay.
เมืองที่จะกระโดดลง มีศัตรูลงพร้อมกันหรือไม่ ตำแหน่งของศัตรูอยู่ทางทิศไหน ส่วนไอเทมหลักที่ใช้ได้ทั้งทีม ก็คงต้องเป็นกองไฟที่สามารถเพิ่มได้ทั้ง HP และ EP ในเวลาเดียวกัน แต่ก็นะ ด้วยเวลาที่ผ่านไปไอเทมกองไฟอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ เพราะปัจจุบันก็มีเห็ดและหน้ากากฮิวที่มีคุณสมบัติเดียวกัน แต่ใช้ได้ในหลายสถานการณ์มากกว่า ฉะนั้นไอเทมหลักจะเอาอะไรไปก็ได้ค่ะ 2. การเลือกคู่หูสัตว์เลี้ยง เมื่อก่อนก็มีไว้ดูเล่นน่ารักให้รำคาญตา หรือเอาไว้เล่นแก้เหงาเวลาแคมป์ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อีกแล้ว ในเมื่อสัตว์เลี้ยงนั้นก็มีทักษะ ซึ่งทักษะในคู่หูบางตัวก็อาจมาช่วยเราทั้งทีมให้ได้เปรียบทีมอื่นมากขึ้น ตั้งแต่ตอนลงจากเครื่องบินก็ใช้นกเหยี่ยวฟาลคอน ที่จะทำให้ทั้งทีมถึงพื้นได้ไวขึ้น เก็บอาวุธได้เร็วขึ้น เพื่อมายิงศัตรูที่เพิ่งถึงพื้น เพนกวินที่จะคอยผลิต ice wall ยิ่งหากมีถึงเลเวล 7 จะดีมาก ice wall ที่ผลิตได้ระหว่างเกมก็แบ่งให้เพื่อนไป
น้องจะได้ไอวอลพี่น้องขอไอวอลบ้างดิ
มาโลกหนึ่ง สาย support สาย support ไอ้ข้างหลังค่ะทุกคน ข้างหลัง และอีกหนึ่งลูกก็ให้พกติดตัวเอาไว้ และเพื่อตั้งชุบเพื่อนในขณะที่เพื่อน down ไม่เป็นสาย support ไทยก็ เสือ ที่ช่วยเพิ่มพื้นที่กระเป๋าจะได้สำรองกระสุนและยาให้เพื่อน โปลิง ที่ทำหน้าที่ซ่อมเกาะหากเกาะของเพื่อนใกล้พังก็ให้เราแลกเกาะกับเพื่อน เพื่อมาซ่อมเกาะไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ชิบะช่วยหาเห็ดให้เพื่อนกิน เท่านั้นแหละ ข้อ 3 การเลือกใช้ตัวละคร นอกจากจะต้องใช้ฝีมือในการเล่นแล้ว ทักษะตัวละครก็สำคัญ ที่จะทำให้เราสามารถช่วยเหลือเพื่อนได้มากขึ้น โดยตัวละครที่มีทักษะส่งเสริมเป็นสาย support มีทั้งหมด 9 ตัวละคร โดยทักษะบางตัวก็มีผลทั้งทีม แต่ที่จะพูดต่อไปนี้ไม่ใช่การจัดอันดับนะคะ แต่เราจะแบ่งการสนับสนุนเป็นทั้งหมด 3 กลุ่มใหญ่ กลุ่ม A บอกตำแหน่งศัตรู กลุ่ม B เกี่ยวกับการเพิ่มเลือด กลุ่ม C เสบียง และการป้องกัน ตัวละครกลุ่ม A โมโค ครู กลุ่ม B โนโทล่า อาล็อก คาเพล่า โอลิเวีย กลุ่ม C สเตฟฟี่ ซานิ พาโลมา เรามาเริ่มจากที่กลุ่ม A ตัวละครที่ 1 โมโค เป็นทักษะตัวละครที่บอกได้เลยว่าคนเล่นสาย support ต้องมีติดตัวจริงๆ กับความสามารถที่เมื่อยิงศัตรูแล้วจะติด tag เป็นลูกศรชี้ว่าศัตรูวิ่งไปทางไหนแถมยังขึ้นจุดบนแผนที่
อย่าต่อตี
minimap ให้อีกด้วย
จอไอวอลเลย
ช่วยประหยัดเวลาในการบอกทิศได้อย่างแม่นยำให้กับเพื่อนร่วมทีม อย่างน้อยให้เพื่อนร่วมทีมสักคนใส่ skill ของโมโคไป การเล่นเป็นทีมก็จะง่ายขึ้นเยอะ
อย่าต่อตีสะพานดำ
อาจจะเหมาะกับคนที่ไม่สะดวกเปิดไมค์อีกด้วย
ที่สะพานดำ
แต่จริงๆถ้าเปิดไมค์ได้ก็เปิดไปเถอะค่ะ ตัวละครที่ 2 ครู ตัวละครนักสืบสาว skill แบบกดใช้ สามารถบอกตำแหน่งศัตรูให้กับเพื่อนร่วมทีมรู้ได้ทันทีหลังกดใช้ skill แต่ต้องเลเวล 4 ขึ้นไปนะ เพื่อนร่วมทีมถึงจะเห็นตำแหน่งศัตรูด้วยเช่นกัน แตกต่างจากโมโคที่จะต้องยิงให้โดนศัตรูก่อน ไว้สำหรับเช็คคนที่ซุ่มอยู่บริเวณรอบๆ จะขึ้นชาร์จบ้านหรือบนป้อม จะได้รู้ถึงจำนวนศัตรู แต่ข้อจำกัดของเธอคือมี cooldown ทุกครั้งที่กดใช้ skill ศัตรูก็จะมองเห็นใน minimap ด้วยเช่นกันว่ามีคนกดใช้ skill ครูอยู่ แถมเธอก็ยังไม่สามารถตรวจพบคนที่นั่งยองอยู่ด้วยเช่นกัน แต่รัศมีการค้นหาของเธอเป็นวงกว้างถึง 50 เมตรในเลเวลสูงสุด จึงเหมาะที่จะใช้สำหรับ 4v4 เป็นอย่างมาก มาถึงกลุ่ม B ทักษะที่เกี่ยวกับการเพิ่มเลือด ตัวละครที่ 3 โนโทล่า เป็นที่รู้กันดีว่าทักษะของเธอเป็นทักษะที่มีผลทั้งทีม โดยเธอจะเพิ่มเลือด 5 หน่วยในทุกๆ 2 วินาทีขณะที่นั่งอยู่บนรถ แม้ว่าเธอจะเป็นคนขับหรือคนนั่งก็ตาม เลือดของทุกคนจะเด้งขึ้นมาทันที ความสามารถของเธออาจมีประโยชน์มากที่สุดคือ การเล่นนอกหมอก หรือการขับรถเพื่อเข้าวง ซึ่งเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ skill ของเธอสักเท่าไหร่อะนะ ตัวละครที่ 4 อล็อก skill แบบกดใช้ ตัวละครที่ใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆ กับ skill ของเขามันเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ อาเพกจิโอ ที่จะสร้างออร่าออกมา 5 เมตร เพื่อเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ได้ถึง 15% และสามารถเพิ่มเลือดให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในวงได้ สูงสุดที่ 50 หน่วยในการกดใช้ skill ครั้งหนึ่ง ตัวละครที่ 5 คาเพล่า ไอดอลสาวทักษะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ item เกี่ยวกับเลือด รวมถึง skill ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการฟื้นฟูเลือด ให้เพิ่มเลือดได้มากขึ้น อย่างเช่น การใช้ปืนยิงยาเลือดก็จะเด้งมากขึ้น ถ้าเราเป็นคนกดใช้ skill อาล็อกตอนที่มี skill คาเพล่าอยู่ด้วย เลือดก็จะเด้งเยอะมากกว่า 50 หน่วยนั่นเอง แถมเธอก็ยังช่วยยื้อเวลาการ down ของเพื่อนให้นานขึ้น เพิ่มโอกาสให้ชุบชีวิตได้ทัน อย่างเช่น โหมด 4v4 เพื่อนจะได้ไม่ต้องซื้ออาวุธใหม่ทุกรอบ ถ้าเราสังหารศัตรูได้ทันเวลา คือมันรอดชีวิตได้นานมากจริงๆ แต่ถ้าเพื่อนกดใช้อาล็อก แล้วเรามี skill คาเพล่า เลือดก็จะไม่เพิ่มขึ้น ตัวละครที่ 6 โอลิเวีย คือเวลาชุบเพื่อน เพื่อนก็จะมีเลือดเพิ่มขึ้นอีก 40 หน่วย หลังจากการชุบในเลเวลสูงสุดนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนใช้สักเท่าไหร่ เพราะมันใช้กับตัวเองไม่ได้ ต้องเป็นคนที่มีใจกุศลจริงๆ ถึงจะเลือกใช้ตัวละครนี้ แต่นางน่าจะได้ใช้ประโยชน์มากที่สุดในโหมด 4v4 หรือโหมดอีเวนต์ต่างๆ เพราะไอเทมยามีน้อยนั่นเองค่ะ ตัวละครที่ 7 สเตฟี่ skill แบบกดใช้ เธอเป็นเหมือนโล่ที่คอยคุ้มครองเพื่อนๆที่อยู่ในวง โดยรัศมีที่เธอสร้างจะช่วยลด damage ของระเบิดและปืนลงเป็นเวลา 5 วินาที ซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงอาจจะไม่ได้มากอะไร แต่ก็ถือว่าช่วยบรรเทาได้เล็กน้อย ตัวละครที่ 8 ซานิ เธอสามารถซ่อมเกราะได้เหมือนคู่หูโปลิง แต่เธอต้องทำการสังหารคนก่อน ถึงจะฟื้นฟูเกราะได้ถึง 20 หน่วย ง่ายๆคือซ่อมเกราะให้เพื่อนไป เมื่อค่าเกราะตันแล้วจะอัพเกราะสูงสุดได้ที่เลเวล 3 แต่ถ้าเอาเกราะ 4 มาอัพก็จะได้เป็นเกราะขาวซะงั้นน่ะ ต้องเป็นสาย support แบบบูบูด้วย เพราะต้องสังหารคนให้ได้ skill ถึงจะทำงาน ตัวละครที่ 9 พาโลมา ช่วยเก็บกระสุนและยาหรือของจำเป็นอื่นๆให้กับเพื่อนร่วมทีม
Okay.
ส่วนการคอมโบนั้นก็มีได้หลายวิธีมากๆ ถ้าใครไม่มีตัวละครไหนก็ให้เอา1ใน9ตัวละครนี้มาใส่แทน
Okay.
จะยกตัวอย่างมาให้ดูแล้วกัน skill ที่อยากให้ล็อกไว้ก็คือโมโคนะคะ เพราะมันคือหน้าที่ที่สำคัญที่สุดในการบอกตำแหน่งของศัตรู ส่วน 3 ช่องที่เหลือ ถ้าใครอยากเน้นสายไหนเป็นพิเศษ ก็ให้เอาทักษะในกลุ่มแต่ละกลุ่มมาใส่ได้ อย่างเช่น เน้นเกี่ยวกับการเพิ่มเลือด ก็ให้เอากลุ่ม B มาใส่ หรือถ้าใครอยากเป็นผู้ช่วยในทุกๆด้าน 3 ช่องที่เหลือก็ให้ใส่ skill ของกลุ่ม A B C เข้าไปเลย ก็จะกลายเป็นสาย support ที่ perfect มากๆ ยกตัวอย่างเช่น skill โมโค อาล็อก คาเพล่า พาโลมา ในการเล่นในโหมดทั่วไป หรือแม้กระทั่งแบบ rank โมโค สเตฟี่ ซานิ พาโลมา เพื่อนร่วมทีมเป็นสายบู๊ เน้นสู้ เน้นบวก โมโค คู คาเพล่า โอลิเวีย คอมโบสกิลนี้เป็นสิ่งที่ the best มากใน 4v4 นะคะ
Triple kill.
สาย support ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่มีความสำคัญมากในทีม ซึ่งสาย support ก็มักจะต้องเป็นผู้เสียสละซะมากกว่า ทั้งคอยแบ่งของให้เพื่อน ชุบเพื่อน หรือเป็นผู้แบกของทีม แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของผู้เล่นด้วยว่าชอบเล่นสไตล์ไหน อยากเน้นสายไหนก็ให้เลือกไอเทม สกิลตัวละคร และสัตว์เลี้ยงให้เหมาะกับแต่ละสถานการณ์ในแต่ละโหมด แต่ถ้าใส่ตัวละครเหล่านี้มา แต่เราไม่ได้ช่วยเพื่อน ไม่ได้ช่วยยิงโคบ ไม่ได้บอกตำแหน่งศัตรู สกิลพวกนี้ก็จะไม่มีความหมายเลย หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อย ทีนี้เพื่อนในตี้ก็จะมองว่าเรามีประโยชน์ขึ้นมาบ้างแล้ว สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่